บอสโอ้คือบ่หลับบ่นอนอยู่ออฟฟิศเจ้ามาเฝ้าอิหยังตะเวียงตะเว้นแท้
วันนี้มีนัดมีนัดกับ
นัดกับเด็ก
แขก นัดกับแขกผู้ใหญ่
ที่โอ้ยวันนัดกับเด็ก
นัดกับผู้ใหญ่
นี่เด็กอยู่
มันตาบสมบูรณ์ มากินข้าวจะเทีย
โอ้ยน้องอายุน้องโตซ้ำนี้
ซอยไหล อ๋อ
แม่นโตซ้ำนี้แต่ว่าแข็งขนาดนี้นี่
อะไรแข็ง
แข็งแรงเออสุขภาพแข็งแรง
อ่า
น้อยๆนี่ว้าย
แน่นในหรอ
บ่น้อยเด้อแน่นในขนาด
แน่นใน
เอ้ยคุณรูอยู่
นี่มาดูเขานั่งจัดแก้วจัดอะไรอยู่เห็นไหมนี่
อันนี้อันนี้คือต้องทำอย่างนี้ให้สวยงาม
โต๊ะวี ไอ พี เขาจะมีพันแก้ว
แม่นครับต้องสวยงามดูดี งามผู้บริหารมากกับเฮ็ดจังสี่ละ
หน้าหน้า หน้าพันเปรียบสวยนะพันแก้วอ๋อมันมีมันมีอันนี้
<laughs> อะไรครับ มีต้องติดสติ๊กเกอร์ด้วย
นึกว่าพันแบบเมื่ออาชีพแบบไม่ต้องใช้สติ๊กเกอร์
บ่จริงๆพันหนึ่งก็ได้ครับแต่สุดท้ายมันก็รุดอยู่ดีก็เลยว่าเอาแบบนี้หนากว่า
อืม
วันนี้บอสมาตรวจงานนะนี่
ก็ ก็ ร้านอื่นเขาจะเป็นแข็งแข็งไปที่แข็งไม่ใช่แบบนี้นะ
มันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
เขาต้องสร้างเห็ดเลยมันที่สู้แบบ
เฉพาะจริงๆมันมีเฉพาะเป็นกลวยเลยนะ
จะจะ จะมาเข้าไปอุดรในบอลที่เข้าไปนะ
ใช่
มันแข็งแข็ง
ซุปกับหลวด
เป็นที่ชู่แข็งแข็งเลย
นี่ ใช่
คือกระดาษกระดาษถอดน้ำมันกระดาษอย่างเงี้ย
อ่ากระดาษซับมัน
อืม
แต่มันจะเป็นเป็นเฉพาะทางของมันอยู่ที่ว่าซับบ่ให้น้ำมันหยดพร้อม
ใช่ตัว พี พี ก็จะมี ทิชชู่พันตัวธรรมดาก็ไม่ต้องพัน
แบบนี้ ก็ธรรมดาก็ไม่ต้องพัน
อันนี้ทำมาให้เพราะว่า
เออ
เพื่ออะไรกันลื่นเหรอ
กันลื่นครับกันลื่นแล้วก็บ่ให้โต๊ะเปื้อน
เพราะว่ามัน อืม
เพราะว่าโต๊ะเนี้ยถ้าถ้าถ้าเป็นน้ำลงมันจะเป็นขาบให้เห็นทันที
อืม
นะครับโต๊ะนี่ก็แพงเติบอยู่พี่น้อง <laughs> แพงพร้อมคมพร้อม
แห้งอยู่แต่ว่ากับ แพงและอันตรายเขาถึงว่าสวยอันตรายต้อง
ติดกระดาษกาวไว้
ยังก่อน ต้องสลักไว้ก่อนไหมก่อนต้องจะมองมาอะไร
อ่าไอ้เองก็ที่กลางหน้าผากมันต้องเขียนไว้อยู่กลางหน้าผากเลยอ่ะ
ว่าที่ ฟ้องไม้ไทยหัวเอ่อไม้ไทย
หัวใจศีล
หัวจะชินเด้พี่นมลองเพลงเล่าอะไรนะ เพลงนี้เจ้าอยู่บอเจ้าจำเล่าบอ
ต้อง อยู่แล้วเนาะเป็นเป็นชุดสุดท้ายที่ตีกลองด้วย
เออ สวยอันตรายน่าจะเขียนไว้ที่กลางหน้าผาก
ที่กลางหน้าผาก เนียน
เหมือนกับฉลากเขียนข้างขวดยาว่าพิษพิษฤทธิ์
วาริศ วาว วาริศร้ายแรง
วริศร้ายแรงโอ้เพลงนี้เอามาร้องกันนะ
เนียน จัดเลยครับ
น้ำป่ายาพิษทับลายดัมมอนสตูดิโอไม่ใช่หรอเพลงนี้
แมน
ลองได้
ลองได้คุณ
คุณพ่อเรา
อนุมัติอยู่แล้ว
เป็นเจ้าของค่าบริษัทท็อปไลน์ดัมมอนคุณพ่อใจดี
เลิศ
นะครับผมฝากด้วยฟินคลับเจอกันคืนนี้
เลิศ วันที่ยี่สิบหกมีอะไรนะบอสลืม
มีวันไลฟ์
วันไลฟ์
สุดหล่อ
ว้าว
แรปเปอร์ชื่อดัง
วู้พ่อกันเด้อพี่น้องเด้อ
คอยกระทันคอยกระทันตัวว่าเป็นแรปเปอร์บางลองเพลงแรปเปอร์ไม่ยังไงวะคือยังคนบอกดีว่า
เฮ้
มันจะต้องมีนะนะมีการปรับให้มันเป็นเสียงอะไรใช่ไหม
อ่าจูนจูนจูนเสียง โอ้ยเนาะ